เสียงกรีดร้องของแฟนกีฬาทั่วโลกดังสนั่นไปทั่วโซเชียลมีเดีย เมื่อการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกล่าสุดได้สร้างหนึ่งในเหตุการณ์ที่ช็อกโลกมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬา เมื่อทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยระเบิดฟอร์มสุดโหด ไล่ถล่มทีมชาติแคนาดาแบบขาดลอย ชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะว่าผลการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบนี้ ไม่ใช่แค่ชนะธรรมดาแต่เป็นการถล่มยับที่ทำให้ทั้งสนามตกอยู่ในความเงียบงัน และทำให้แฟนกีฬานับล้านคนทั่วโลกต้องรีบเข้าไปดูไฮไลท์ย้อนหลังด้วยความไม่เชื่อสายตาตัวเอง ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จากยุโรปและอเมริกาต่างลงความเห็นตรงกันว่า แคนาดาคือทีมที่ดูมีภาษีดีกว่า ด้วยประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ระดับโลก นักเตะที่มีสภาพร่างกายแข็งแกร่ง และระบบทีมที่ถูกมองว่าน่าจะรับมือกับทีมจากเอเชียได้ไม่ยาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่นาทีแรกขององค์การแข่งขันทีมชาติไทยเปิดเกมรุกใส่แบบไม่มีกลัว ชิงจังหวะสปีดบอลเร็วเคลื่อนที่กันอย่างมีวินัยแอละเล่นด้วยความมั่นใจที่เกินกว่าจะเรียกว่าเป็นทีมรองบอล เพียงไม่นานหลังเริ่มเกมประตูแรกของทีมชาติไทยก็เกิดขึ้น ท่ามกลางเสียงอุทานของผู้บรรยายหลายภาษา การประสานงานที่ลื่นไหลระหว่างผู้เล่นชาวไทยสร้างความสับสนให้แนวรับของแคนาดาอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากนั้นเกมก็เหมือนถูกควบคุมด้วยสีเสื้อฝั่งไทยแทบทั้งหมด การต่อบอลชุดเล็กการหมุนตำแหน่งและการยิงที่เฉียบคมทำให้แคนาดาแทบไม่มีเวลาตั้งเกมเป็นของตัวเอง สิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกตกใจไม่ใช่แค่สกอร์ที่ขยับขึ้นเรื่อยๆ แต่คือ รูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยที่ดูเหนือกว่าทุกมิติ ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่เป็นความเข้าใจเกมการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีและการเล่นเป็นทีมที่แน่นแฟ้นราวกับว่าทุกคนคิดเหมือนกันในทุกจังหวะ แคนาดาพยายามตั้งรับลึกปรับแท็กติกเปลี่ยนตัวผู้เล่นแต่ก็ไม่สามารถหยุดความร้อนแรงของทีมชาติไทยได้เลย เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังสถานการณ์ยิ่งชัดเจนว่าทีมชาติไทยไม่ได้ตั้งใจมาเล่นเพื่อแค่ชนะ แต่พวกทางต้องการประกาศศักดาต่อสายตาทั่วโลกจังหวะยิงไกลอันทรงพลังจังหวะชิ่ง 1-2 ที่รวดเร็ว และการเพรสซิ่งสูงทำให้แคนาดาพลาดง่ายขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ลูกบอลเข้าประตูฝั่งกองเชียร์ไทยลุกขึ้นเฮขณะที่ฝั่งแคนาดานั่งนิ่งด้วยความอึ้ง ทันทีที่จบเกมกระแสในโลกออนไลน์ก็ระเบิดขึ้นเหมือนภูเขาไฟ ผู้คนจากหลากหลายประเทศแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่หยุด คำว่า ช็อกโลก ถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหลายภาษา คอมเมนต์จากต่างชาติเต็มไปด้วยความตกตะลึง บางคนจากบราซิลเขียนว่า นี่คือฟุตซอลระดับสุดยอดจริงๆ แฟนจากสเปนบอกว่า ไทยเล่นเหมือนทีมอันดับหนึ่งของโลก ขณะที่แฟนจากญี่ปุ่นออกมาชื่นชมว่า นี่คือความภูมิใจของเอเชีย มีคอมเมนต์จำนวนมากที่ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า พวกเขาเคยมองข้ามทีมชาติไทยและคิดว่าเป็นเพียงทีมรองแต่หลังจากดูเกมนี้หลายคนถึงกับบอกว่า ต่อไปนี้จะไม่กล้าดูถูกทีมจากเอเชียอีกแล้ว แฟนบอลจากสหรัฐอเมริกาบางรายถึงขั้นโพสต์ว่า สิ่งที่ไทยทำกับแคนาดาวันนี้คือบทเรียนใหญ่ของวงการฟุตซอล ขณะที่บางคนเขียนว่าทีมนี้น่ากลัวเกินไปแล้ว ในโลกของทวิตเตอร์และ YouTube แฮชแท็กเกี่ยวกับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว วิดีโอไฮไลท์ถูกแชร์นับล้านครั้งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เสียงพากย์จากหลายประเทศเต็มไปด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นและเหลือเชื่อ มีผู้บรรยายบางคนถึงกับหยุดพูดไปชั่วครู่เพราะไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เห็นต่อหน้า ไม่เพียงแค่แฟนกีฬาเท่านั้นที่รู้สึกสั่นสะเทือน แต่สื่อกีฬาชั้นนำจากยุโรปและอเมริกาก็พาดหัวข่าวยกย่องทีมชาติไทยอย่างยิ่งใหญ่ หลายสำนักใช้คำว่า พายุจากเอเชีย และการปฏิวัติวงการฟุตซอลหญิง เพื่ออธิบายฟอร์มการเล่นของทีมไทย มีบทวิเคราะห์จำนวนมากที่ชี้ว่า เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือการพัฒนาโครงสร้างฟุตบอลและฟุตซอลหญิงอย่างจริงจังในประเทศไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในประเทศไทยเองบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจแผ่กระจายไปทั่วประเทศ ผู้คนรวมตัวกันดูการแข่งขันผ่านจอใหญ่ ร้านอาหารผับและพื้นที่สาธารณะต่างเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ หลายครอบครัวพาลูกสาวมานั่งดูเกมนี้ด้วยกัน พร้อมกับบอกว่า นี่คือแรงบันดาลใจของพวกเธอ โรงเรียนและสโมสรฟุตซอลหลายแห่งรายงานว่า มีเด็กผู้หญิงสนใจสมัครเข้าร่วมทีมเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจบการแข่งขัน ความคิดเห็นจากต่างชาติยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บางคนบอกว่า นี่คือเกมที่ทำให้พวกเขากลับมารักฟุตซอลอีกครั้ง บางคอมเมนต์ถึงกับกล่าวว่า ถ้าไทยยังเล่นแบบนี้ได้ต่อเนื่อง แชมป์โลกคงไม่ไกลเกินเอื้อม ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความกลัว แต่คือความเคารพในฝีเท้าและหัวใจนักสู้ของนักเตะไทย โค้ชของทีมแคนาดาออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยสีหน้าซีดเล็กน้อย พร้อมยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเขาประเมินทีมชาติไทยต่ำเกินไป และยอมรับว่าแผนการเล่นของไทยเหนือกว่าที่เตรียมรับมือมา นักเตะแคนาดาหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา แต่ก็เข้าไปจับมือและกอดนักเตะไทยด้วยความเคารพในสปิริตของกีฬา สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือท่าทีของนักเตะไทยหลังจบเกมพวกเธอไม่ได้แสดงท่าทางหยิ่งผยอง แต่กลับโค้งให้แฟนบอลขอบคุณกองเชียร์และแสดงความเคารพต่อคู่แข่งอย่างสมศักดิ์ศรีทำให้หลายคนในโซเชียลต่างกล่าวว่า นี่คือชัยชนะที่สวยงามทั้งในและนอกสนาม ทั่วโลกเริ่มจับตามองทีมชาติไทยมากขึ้น แฟนฟุตซอลจากประเทศที่ไม่เคยสนใจกีฬานี้มาก่อน เริ่มค้นหาชื่อผู้เล่นไทยศึกษาสไตล์การเล่นและรอติดตามนัดต่อไปด้วยความตื่นเต้น หลายคนบอกว่า จากนี้ไปทีมไทยคือหนึ่งในทีมที่น่ากลัวที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะธรรมดา แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในโลกของฟุตซอลหญิง เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าโลกของกีฬานั้นไม่มีพรมแดนไม่มีประเทศเล็กหรือใหญ่มีเพียงทีมที่ทำงานหนักและมีหัวใจนักสู้เท่านั้นที่จะยืนอยู่บนเวทีโลกได้อย่างภาคภูมิ สิ่งที่ชาวต่างชาติกลัวไม่ใช่แค่สกอร์ในกระดาน แต่คือความมั่นใจของทีมชาติไทยความนิ่งความเฉียบขาดและจิตใจที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดัน นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายประเทศเริ่มรู้สึกว่า พวกเขาต้องเตรียมตัวรับมือกับทีมเอเชียทีมนี้อย่างจริงจัง ภาพของนักเตะไทยที่วิ่งไล่บอลจนวินาทีสุดท้าย ภาพของแฟนบอลที่ร้องไห้ด้วยความดีใจ และภาพของคอมเมนต์จากต่างชาติที่เต็มไปด้วยคำว่า น่ากลัว ช็อก และเหลือเชื่อ จะกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาที่ไม่มีวันลืม และจนถึงวันนี้กระแสความตื่นตะลึงนั้นก็ยังไม่จางหาย ผู้คนยังคงย้อนกลับไปดูไฮไลท์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยังอ่านคอมเมนต์จากทั่วโลกด้วยความตื่นเต้น และยังพูดถึงทีมชาติไทยในฐานะ ทีมที่เปลี่ยนมุมมองของโลกที่มีต่อฟุตซอลหญิงไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะ แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีของความฝันของประเทศเล็กๆ ที่ยืนหยัดขึ้นมาบนเวทีโลกได้อย่างยิ่งใหญ่ และทำให้ทั้งโลกต้องหยุดมองด้วยความกลัว ความเคารพและความทึ่งในพลังของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย